สวัสดีค่ะ ลูกจันเองค่ะ วันนี้ค่ะลูกจันก็มาอยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะดูแปลกหูแปลกตาเพื่อนๆไปสักหน่อยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์วิทยาเขต EEC ซึ่งอยู่ในพื้นที่ Eastern Economic Corridor ค่ะ วันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตึกอำนวยการของเขานะคะ ก็จะมีทั้งสำนักงาน แล้วก็มีทั้งห้องเรียนเลยค่ะ ซึ่งอาคารนี้นะคะก็จะออกแบบมาให้โปร่งโล่งสบาย สังเกตได้จากลมที่พัดมาตอนนี้เย็นมากๆ แล้วก็เป็นตึกที่ประหยัดพลังงานค่ะ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเขาดีไซน์มาเป็นพื้นที่สีเขียวจะได้ทำให้อาคารทั้งหมดเนี่ยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ทุกคนค่ะเดินทางมาถึงที่ห้องเรียนแล้วค่ะ ซึ่งห้องเรียนที่นี่นะคะมีหลากหลายรูปแบบมากๆ แต่วันนี้ค่ะลูกจันจะพาไปดูห้องเรียนสำหรับการเรียนการทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปค่ะ อาจารย์คะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่ห้องเรียนของน้องๆค่ะ ซึ่งห้องนี้ค่ะก็เป็นระบบแบบ Smart Classroom นะคะทำให้อาจารย์กับน้องๆเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้เลยค่ะ เราไปดูกัน ค่ะจะเห็นได้ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ โต๊ะเนี่ยก็เหมาะสำหรับการเรียนแบบกลุ่มมากๆค่ะ แล้วก็ในแต่ละโต๊ะนะคะ น้องๆก็สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของตัวเอง แล้วก็ present ขึ้นหน้าจอที่โปรเจคเตอร์ได้เลย ไม่ต้องออกไป present หน้าห้องอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งระบบในห้องนี้ค่ะก็สามารถควบคุมได้นะคะ จากแท็บเล็ตเครื่องเดียวเลย นี่ค่ะสามารถควบคุมเสียงไมค์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรเจคเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นห้องเรียนที่ Smart Classroom สุดยอดมากๆ เป็นยังไงบ้างกับการเรียนแบบนี้บรรยากาศเป็นยังไง
ก็รู้สึกชอบนะครับ พวกเราก็ได้ช่วยกันตอบช่วยกันคิดมากขึ้นครับ
สนุกกับการทำงานกลุ่มมากขึ้นค่ะรู้สึกรีแลกซ์ตื่นืเต้นกับการใช้ระบบด้วยค่ะ
อ ม <laughs> โอเค เยี่ยมมากๆค่ะ เดี๋ยวงั้นเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ไป มาถึงห้องเรียนทั่วไปกันค่ะ ห้องเรียนทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะเลคเชอร์ค่ะ มีหลากหลายขนาดเลย อย่างห้องนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะ ห้าสิบ ที่นั่งค่ะ แล้วก็จะมีห้องใหญ่ หนึ่งร้อย ที่นั่งด้วย แล้วก็ทุกๆห้องนะคะ ก็จะเป็นระบบ Smart Classroom ทุกห้องเลยค่ะ เยี่ยมมากๆมาถึงตรงนี้ค่ะ ก็เป็นโรงอาหารนะคะ หรือเราจะเรียกตรงนี้ว่า canteen เนาะ ซึ่งออกแบบมาให้โปร่งโล่งสบายมากๆ แล้วก็สามารถรับลมธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างมีพัดลมด้านบนด้วยตัวใหญ่มากๆ ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้อากาศถ่ายเทได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะโซนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้น้องๆได้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งค่ะ เดินตามมาเลย ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้น้องๆสามารถมานั่งเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะ และจับกลุ่มนั่งเล่นคุยงานกันได้หมดเลย หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีเบาะด้วยสามารถเคลื่อนย้ายได้ตามสะดวกเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ห้องสมุดกันค่ะ ไปว้าวตรงนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่ห้องสมุดนะคะ ซึ่งห้องสมุดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องสมุดชั่วคราวก่อนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะสร้างหอสมุดเลยค่ะ แล้วก็น้องๆอาจจะเห็นว่าหนังสืออาจจะยังมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่าสามารถยืมที่ PIM แจ้งวัฒนะได้ด้วยค่ะ ถ้ายืมก่อนบ่ายโมงวันนี้ พรุ่งนี้น้องก็จะได้หนังสือเลย ถือว่ายืมปุ๊บ
ได้ปั๊บ
ยืมปั๊บ
ได้ปุ๊บ
ยืมปุ๊บปุ๊บ
ได้ปั๊บปั๊บ
<laughs> โอเค แค่หนึ่งวันทำการเท่านั้นค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย ทุกคนคะที่นี่ค่ะเขามีไฮไลท์ด้วยมีเจ้าเป็ดพวกนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมด สิบแปด ตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็น้องๆเนี่ยจะออกไข่มาให้เรานะคะ แล้วเราก็นำไปประกอบอาหารให้น้องๆนักศึกษาทานได้ด้วยค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะมีบ้านของเขาด้วยนะ อยู่ตรงนู้น เป็นบ้านหลังเล็กๆ น่ารักมากเลย ดูสิว่ายน้ำน่ารักมากเลยอะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์วิทยาเขต EEC น่าสนใจใช่ไหมล่ะสำหรับใครค่ะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook PIM ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลูกจันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย